Perfection.
เต็ม10ไม่หัก ข้องใจงั้นเหรอ ตัวตัวกันสักรอบเป็นไง
เหลืออีก 10 วินาที ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
First blood.
สวย
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
Dragon and Slayer have appeared.
กำลังไป
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
เลนดัก ระวังด้วย
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย
Slayer has been defeated.
นอนได้ทั้งวัน จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Dragon has been defeated.
เลนดักระวังด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี รวมตัว
An ally has been defeated.
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าคงไป
An enemy has been defeated.
นอนด้วยกับม่วงเรียบร้อย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย นอนได้ทั้ง เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
โหดเกิน
Double kill.
โจมตี ลิลีนา
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ เอาให้นัก ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
Slayer has been defeated.
สุดยอด
Ultimate.
เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
An enemy has been defeated. Double kill.
ดีมาก
ระวังนะ
You have defeated an enemy.
ยก นิ้วให้เลย
Your team has destroyed a tower.
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย กลับไปหาพระเจ้าของแก ซะ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Enemy double kill.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Ultimate. Shut down.
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
Shut down.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Ultimate.
ถอย
Double kill.
Dragon and Slayer have evolved.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
Your team has destroyed a tower.
กบเยอะแยะวุ่นวายใช่ไหม
Dark Slayer has been defeated.
An ally has been defeated. Bloodbath! Shut down! An enemy has been defeated.
Very good.
An ally has been defeated.
พี่จ๋าน้องหิว
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated.
กำลังไป
An enemy has been defeated.
ฉันจะแพ้เธอลอย
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
พี่จ๋าน้องหิว
น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
รวมตัวกำลังไป
Holy Dragon has been defeated.
น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
You have been defeated.
ด้วย เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
ดีมาก เลือดของฉันเหลือน้อย
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
An ally has been defeated.
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
เลนมังกร ระวังด้วย
Enemy ultimate.
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
พี่จ๋าน้องหิว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Enemy onslaught. An enemy has been defeated.
Nice assisting.
Shut down.
พี่จ๋าน้องหิว
โจมตี
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ถอย
ปรับตัวและ
Your team has destroyed a tower.
ก้าว เฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
ถอยเคลียร์ creep เลนมังกรที ช่วยด้วยช่วยด้วย รวมตัว แย่ง buff แดงแย่ง buff แดงศัตรูเลย
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ถอยก่อน
เยี่ยมไปเลย
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
Enemy ultimate. Shut down.
Nice assist.
กดเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน
กำลังไป ระวัง Dark Slayer ให้ที
An enemy has been defeated.
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
Shut down. An enemy has been defeated.
พี่มาละน้อง
เทพจริงเลย
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Double kill.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Shut down. An enemy has been defeated. Ace.
ระวัง Dark Slayer ให้ที ช่วยดู วูคอง ช่วยดู
น้องหิว
วูคอง ถอย ถอย ช่วยดู อิลูเมีย
ขอไวๆเฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
โจมตี
Stuart.
เยี่ยมไปเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Nice assisting.
An enemy has been defeated.
ถอย
An ally has been defeated.
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับร่างกลับไป
An enemy has been defeated.
หาพระเจ้าของแกซะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โจมตี โจมตี Dark Slayer
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
โจมตี Dark Slayer
Infinite Slayer has been defeated.
โคตร ตึง
เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
เลนมังกร ระวังด้วย
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
Ultimate. Shut down.
ถอยก่อน
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนกลับไปหาพระเจ้าของแกซะ จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง ล่าสุด เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที ว้าวโผล่หน้ามาได้สักทีนะ
私も行くわ。
กล้ามาท้าทายเจตจำนงของข้าหรือ Dark Slayer ยังไม่เกิด กล้ามาท้าทายเจตจำนงของข้าหรือ
希望の光は消させない。
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย นอนได้ทั้งวัน
ถอย
พี่มาละน้อง ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
Your team has destroyed a tower.
ไม่อยากจะเชื่อ
Your team has destroyed a tower.
skill ultimate กำลังไป
จงภูมิใจในตัวเรา เหล่านักล่าแห่งแสง
เน้นทัพก่อนกำลังไป
ระวังนะ กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะ ถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has double kill. Victory!